ต้องบอกเลยว่าประโยชน์ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับใบแมงลัก แถมยังมีสรรพคุณที่ดีแก้อาการเหล่านี้ได้ เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY เชื่อว่าบางคนอาจจะรู้จักกับเม็ดแมงลัก แต่อาจจะไม่เคยเห็นต้นและใบ พืชชนิดนี้จะอยู่ในตระกูลเดียวกับกระเพราและโหระพาครับ ลักษณะจะคล้ายกับต้นกระเพราแต่กลิ่นไม่เหมือนกัน นอกจากนี้ต้นและใบกระเพรายังมีสีแดงปนอยู่บ้าง แต่สำหรับใบแมงลักนั้นจะมีสีเขียวทั่วตลอดทั้งใบ ในสมัยก่อนคนที่เป็นหวัดคัดจมูก ต้องเรียกหาใบแมงลักครับ เพราะใบแมงลักนั้นจะเป็นยารสร้อนเล็กน้อย ใบสดของแมงลักจะมีสรรพคุณ เป็นยาแก้หวัด ลดอาการหลอดลมอักเสบ ขับเหงื่อได้ โดยแนะนำให้ใส่ในแกงเลียงที่มีสมุนไพรหลายชนิด รับประทานร้อนๆ อาการหวัดจะดีขึ้น และสำหรับคุณแม่ ที่กำลังให้นมบุตรบอกเลยว่า แนะนำให้กินใบแมงลักครับ ใบแมงลักนั้นได้ชื่อว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการเรียกน้ำนมได้ดีทีเดียวครับ ดังนั้นจึงเหมาะกับคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตร ที่เป็นเช่นนั้นก็เนื่องจากว่าแมงลักจะช่วยในการเพิ่มปริมาณน้ำนมได้ดีครับ แถมยังช่วยเพิ่มปริมาณสารอาหารในน้ำนมของคุณแม่ ส่งต่อให้กับลูกน้อยอีกด้วย หรือใครที่กำลังมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลในเลือด ก็แนะนำให้กินใบแมงลัก เนื่องจากในอาหารที่เรากินเข้าไปจะมีทั้งคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีนั่นก็คือ เอช ดี แอล และคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีนั่นก็คือ แอล ดี แอล ครับ แต่แมงลักมีส่วนช่วยในการขับคอเลสเตอรอลตัวร้ายออกจากร่างกายของเรา เพราะเส้นใยของแมงลักนั้นสามารถดูดซับไขมันเอาไว้ได้ เมื่อร่างกายไม่สามารถย่อยกากใยพวกนี้ ไขมันที่ไม่ดีจะช่วยในการขับออกมา พร้อมกับเส้นใยของใบแมงลัก ไม่เพียงแต่ส่วนของใบที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแม้แต่เม็ดแมงลัก ก็มีประโยชน์ไม่น้อยเช่นกัน และจัดว่าเป็นตัวช่วยที่ดีในการควบคุมน้ำหนัก ซึ่งมีคำแนะนำให้ทานเม็ดแมงลักก่อนอาหาร เพราะเม็ดแมงลักไม่ก่อให้เกิดพลังงาน แถมยังสามารถพองตัวได้ถึง สี่สิบห้า เท่า หากนำไปแช่ในน้ำสักพักให้พองตัว แล้วนำมาทานก่อนอาหาร จะช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่ม และประทานอาหารได้น้อยลง เป็นตัวการในการควบคุมปริมาณอาหารที่เรารับประทานเข้าไปได้เป็นอย่างดีครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆ ชอบรับประทานใบแมงลัก หรือว่าเม็ดแมงลักบ้างหรือเปล่านะครับ หรือนำเอาใบแมงลักไปปรุงเป็นเมนูไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก สวัสดีครับ